เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะ ย่อมชนะ
ในวันนี้พวกเราทุกคน ทั้งพระภิกษุแล้วก็ญาติโยมก็ได้มาประชุมกัน ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็เป็นวันอาสาฬหบูชา ซึ่งในครั้งสมัยพระพุทธกาลนั้น เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ได้ตรัสรู้ธรรม คือทำดวงใจให้บริสุทธิ์แล้ว พระพุทธองค์ท่านก็ทรงมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ระลึกถึงว่า สัตว์ทั้งหลายนั้น ผู้มีกิเลสเบาบางก็ยังมีอยู่ สามารถที่จะควรแก่การประพฤติบัติ ควรแก่การรู้ธรรมเห็นธรรมได้ พระพุทธองค์ท่านก็ได้เสด็จมาโปรด ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่า อิสิปตนะมฤคทายวัน พระธรรมที่พระพุทธองค์นั้นทรงแสดง พระธรรมจักร ซึ่งเป็นไปเพื่อตัดกิเลสให้สิ้นไปจากใจ ในการประพฤติบัติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระพุทธองค์ท่านทรงเห็นว่า ระหว่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเป็น ฆราวาสอยู่นั้นอยู่ในเพศของกษัตริย์ ท่านมีลาภ สักการะ มียศ มีสรรเสริญมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่าง ในทางโลก ซึ่งเหนือกว่าคนทั้งหลายเป็นจำนวนมาก เพราะท่านอยู่ในเพศของกษัตริย์ แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านทรงมีพระปัญญาเกินกว่าสัตว์ทั้งหลาย ท่านพิจารณาเห็นว่า ความสุขทั้งหลาย ที่พระองค์ได้รับนั้น ไม่สามารถที่จะดับความทุกข์ไปในจิตใจของพระองค์ได้ เป็นความสุขเพียง เล็กๆน้อยๆเท่านั้น เป็นความสุขเพียงเพื่อบรรเทาความทุกข์ภายในจิตใจของพระองค์เพียงชั่วคราวเท่านั้น ไม่ว่าจะความสุขอันเกิดจาก ลาภยศสรรเสริญ หรือความสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส พระพุทธองค์มีปัญญาเห็นว่า ความสุขทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่เป็นความสุขที่แท้จริง ท่านจึงสละ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์ เมื่อออกแสวงหาหนทางความพ้นทุกข์ในการประพฤติบัติในเบื้องต้น ท่านก็คิดว่าการทรมานร่างกาย คงเป็นสาเหตุ ที่จะให้พ้นทุกข์ได้ ท่านก็บำเพ็ญเพียรภาวนา ทรมานร่างกายอดอาหารบ้าง ทรมานร่างกาย หลายๆสิ่งหลายประการ ยิ่งว่ายิ่งกว่าคนทั้งหลายในสมัยนั้นที่จะทรมานร่างกาย พระพุทธองค์ทรมานร่างกายทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็ไม่สามารถที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมได้ จนกระทั่ง ท่านมาพิจารณาถึงว่า ความสุขทั้งหลายในโลกนี้ ก็ไม่ใช่เป็นหนทางดำเนินไปเพื่อความพ้นทุกข์ หรือการทรมานร่างกายนั้นก็ตาม ก็ไม่ใช่เป็นหนทางดำเนินไปเพื่อความพ้นทุกข์ ต้องทำความเห็นให้ถูกต้องภายในจิตใจ ดำเนินปฏิปทา ซึ่งเป็นทางสายกลาง คือไม่ยิ่งเกินไปไม่หย่อนเกินไป ประพฤติบัติให้พอดี พิจารณาร่างกายนี่แหละ ให้เห็นว่าร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ใช่ตัวตน พิจารณาลมภายในจิตใจ ซึ่งมีกิเลส อยู่ภายในจิตใจเต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลง มีสติมีปัญญาพิจารณา อารมณ์ต่างๆซึ่งเกิดขึ้นไปในจิตใจ ในเบื้องต้นนั้นก็เคยมีความคุ้นเคยว่า ร่างกายนี้เป็นจิตนี้จิตนี้เป็นร่างกายนี้ แต่เมื่อพระพุทธองค์นั้น ทรงบำเพ็ญเพียรภาวนา ก็ได้พิจารณาเห็นความจริงว่า ร่างกายของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายนี้ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น เมื่อถึงกาลถึงเวลาก็แตกสลายไป หรืออารมณ์ภายในจิตใจก็เหมือนกัน ซึ่งจิตใจของสัตว์ทั้งหลาย มีความยึดมั่นถือมั่น ในความพอใจในความไม่พอใจในความสุขในความทุกข์ อารมณ์แห่งความโลภแห่งความโกรธว่าเป็นจิตใจของ ตัวเอง จึงก่อให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นก่อให้เกิดความทุกข์ภายในจิตใจอยู่เสมอ เมื่อมีสติพิจารณาเห็นว่า ความทุกข์นั้นมีอยู่ ท่านก็หาเหตุ เป็นเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ และหาหนทางที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของพระองค์ ด้วยการเจริญศีลสมาธิปัญญา คือละเว้นจากการกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวง ให้จิตใจตั้งอยู่ในศีลเป็นปกติ ทำสมาธิภาวนา เพื่อให้จิตใจนั้นมีสมาธิเกิดขึ้นมีสติตั้งมั่น เป็นเหตุที่ก่อให้เกิด สติปัญญา ในการพิจารณาเห็นความจริง ของร่างกายของตัวเอง ว่าร่างกายของเรานี้เกิดขึ้นมาแล้วย่อมมีความแปรเปลี่ยนไป ไม่สามารถที่จะล่วงพ้นความแก่ไม่สามารถที่จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สามารถที่จะล่วงพ้นความตายไปได้เนี่ย หรืออารมณ์ภายในจิตใจก็เหมือนกัน จะเป็นอารมณ์แห่งความโลภความโกรธความหลงความพอใจความไม่พอใจก็เป็นแต่เพียงอาการของจิต ท่านก็มีสติ ที่จะเห็นอาการจิตเหล่านั้นเป็นสภาวะธรรมเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อเห็นเช่นนั้นก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไปจากใจได้ เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการประพฤติบัติ อันเป็นเหตุที่จะให้เกิด หนทางที่จะดับความทุกข์คือบำเพ็ญอยู่ในศีลอยู่ในสมาธิอยู่ในปัญญา นี่เมื่อปัญญวัคคีย์ ท่านได้ฟังธรรม แล้วก็ได้พิจารณาตามตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัส ให้เห็นว่า ไม่ให้จิตใจติดอยู่ในความสุขทั้งหลายในโลกนี้ หรือไม่ให้จิตใจนั้นติดอยู่ในการทรมานตนให้ลำบาก ไม่สามารถที่ทำจิตให้พ้นทุกข์ได้ ดำเนินปฏิปทามัชฌิมาปฏิปทาอันเป็นทางสายกลาง ดำเนินอยู่ในศีลสมาธิปัญญา เพื่อที่จะให้มีสติปัญญาเห็นความจริงว่า ร่างกายของเราหรือร่างกายของสัตว์ทั้งหลาย หรือวัตถุธาตุทั้งหลายก็ตาม ล้วนมีความเกิดขึ้นมีความตั้งอยู่มีความแปรเปลี่ยนไป มีความแตกสลายไปในที่สุด ถ้าบุคคลใด มีสติมีปัญญาเข้าไปรู้ความจริง เข้าไปเห็นความจริง ขึ้นไปในจิตใจตัวเองแล้ว ก็สามารถที่จะทำให้ จิตนั้นปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงออกไปได้ ดังเช่น พระอัญญาโกณฑัญญะซึ่งท่านเห็นธรรมในเบื้องต้น ซึ่งโดยปกติแล้ว คนทุกคนโดยทั่วไปนั้นก็มีความรู้อยู่ว่า เราทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วย่อมมีความตายเป็นที่สุด แต่ความรู้นั้นยังไม่เป็นความเห็นซึ่งเกิดขึ้นภายในใจ สติปัญญาหรือจิตยังไม่เห็นชัดขึ้นภายในจิตใจของตัวเอง จึงไม่สามารถที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ หรือปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลายได้ หรือปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายภายในจิตใจตัวเองได้ แต่พระอัญญาโกณฑัญญะซึ่งเมื่อท่านฟังธรรมนั้น ท่านมีสติ มีปัญญาพิจารณาตามธรรมนั้น ท่านจึงมีดวงตาเห็นธรรม ซึ่งท่านเห็นว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งปวงนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ที่เห็นด้วยจิตของพระองค์ จึงสามารถที่จะปล่อยวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในสรรพสิ่งทั้งหลาย เห็นวัตถุสิ่งของว่าเป็นของไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นแล้วแตกสลายลงไป มีความเห็นว่าร่างกายตนนี้เป็นของไม่เที่ยง เป็นของไม่ใช่ไม่ตัวไม่ใช่ตน จิตนี้อาศัยอยู่เพียงชั่วคราว ร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้ จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้นะ พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นเห็นธรรมในเบื้องต้นนี้ ก็สามารถที่จะสละ หรือละความโลภให้มันเบาบางลงไป ละความ โกรธความอาฆาตพยาบาทให้หมดไปจากใจ มีแต่ความไม่พอใจส่วนละเอียดซึ่งยังมีอยู่ ในเบื้องต้นท่านเรียกว่าเป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นในพระพุทธศาสนา เป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา คือพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย ในครั้งนั้นก็ มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม เป็นพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมา มีพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แล้ว แต่ยังไม่รู้จะสั่งสอนผู้ใด ก็มาสั่งสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ย ในเบื้องต้น พระอัญญาโกณฑัญญะนี้ท่านรู้ธรรมเห็นธรรมก่อน และในภายหลัง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้สำเร็จพระอรหัตผล คือทำดวงใจให้ปราศจาก ความโลภความโกรธความหลงทำจิตให้บริสุทธิ์เกิดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นความจริงนั้นการรู้ รู้ธรรมหรือทำให้จิตใจเห็นธรรมในเบื้องต้นนะหรือทำให้ใจเป็นธรรมนะ ก็คือว่า มีสติมีปัญญาเห็นว่าร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความแตกสลายไปในที่สุด เห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจ จึงจะสามารถที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายบุคคลอื่นได้ ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลายได้ ในเบื้องต้นก็ละได้ส่วนหนึ่ง ความโลภก็บรรเทาบางลงไป มีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ความอาฆาตพยาบาทก็ดับไป ถึงแม้ยังมีความโกรธอยู่มีความไม่พอใจอยู่ก็เป็นส่วนละเอียด จิตนี้เห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้โดยชัดในเบื้องต้นก็สามารถละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ได้ส่วนหนึ่ง โดยปกติแล้วจิตของคนเรานั้น ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แบ่งออกเป็นสามส่วน พระโสดาบันนี้ละความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ส่วนหนึ่ง เหลืออีกสองส่วนนั้นที่ยังละไม่ได้ ก็ต้องดำเนินในศีลในสมาธิปัญญา ถ้าเป็นฆราวาสก็ทรงในศีลห้าหรือศีลแปด เป็นพระภิกษุก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นพื้นฐาน ของจิต แล้วก็เจริญสมาธิภาวนาทำจิตให้สงบให้ละเอียดขึ้นไปอีก เมื่อจิตสงบมีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันธรรม ก็ใช้สติปัญญานั้น พิจารณาอารมณ์ไปในใจของเรา ละวางอารมณ์ทุกๆขณะจิต ซึ่งมีความทุกข์ซึ่งมีกิเลสเกิดขึ้นภายในใจ มีสติที่จะเห็นอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลาย ก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของรูปจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตก็ตาม หรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ตาม เมื่อจิตมีความพอใจในรูปก็ต้องพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง จิตจะได้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในรูป เสียงก็เหมือนกันเมื่อหูได้ยินเสียงเกิดความรู้สึกเกิดขึ้นภายในจิต ก็มีสติมีปัญญาพิจารณาไม่ให้จิตมีความพอใจมีความไม่พอใจในเสียงนั้น ทำจิตให้เป็นอุเบกขา จมูกดมกลิ่นหรือลิ้นสัมผัสรสก็เหมือนกันกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ก่อให้เกิดความสุขความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ ก็มีสติมีปัญญารู้เท่าทันว่า อาการเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มีสติมีปัญญาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง สติที่ตั้งอยู่ในปัจจุบันธรรม ก็จะเห็นอาการของจิตอยู่เสมอ ด้วยการทำสมาธิภาวนาให้ต่อเนื่อง เมื่อทำสมาธิภาวนาให้ต่อเนื่องพลังของสติก็เกิดขึ้น สติก็ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันธรรม เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นที่ใจ สติจะเห็น ความรู้สึกความพอใจความไม่พอใจ หรือความสุขความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นที่ใจ สติปัญญาก็จะพิจารณาปล่อยวางให้จิตเป็นกลางอยู่เสมอ เมื่อจิตเป็นกลางอยู่เสมอเมื่อจิตว่างจากอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ก็ย้อนกลับมายกร่างกายนี้ขึ้นมาพิจารณาให้ละเอียดขึ้นไป จะพิจารณากายคตาสติหรืออสุภกรรมฐาน หรือธาตุกรรมฐาน ก็ใช้สติปัญญา พิจารณาใคร่ครวญ สอนจิตให้จิตเห็นความจริงของร่างกายนี้ ว่าร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ใช่ตัวตน หรือร่างกายบุคคลอื่นก็เหมือนกัน ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น นี่ต้องใช้สติสมาธิและปัญญาเข้าพิจารณาพิจารณาซ้ำๆซากๆพิจารณาอยู่เสมอ เพื่อที่จะสอนใจให้เห็นความจริงและปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้เป็นลำดับไป เมื่อจิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายส่วนที่สองเพราะจิตเข้าไปเห็นความจริงเข้าไปรู้ความจริงและเห็นความจริง จิตก็เป็นธรรมขึ้นมา เมื่อจิตเป็นธรรมขึ้นมา อุปทานความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในส่วนที่สองก็ถูกละออกไป ความโลภก็บรรเทาบางลงไป ความโกรธหรือความไม่พอใจก็บรรเทาบางไปอีก ความยึดมั่นถือมั่นในกายตนก็น้อยลงไปอีก เมื่อโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนจิตใจก็ไม่หวั่นไหว ตั้งแต่เบื้องต้นแล้ว ตั้งแต่รู้เห็นธรรมในเบื้องต้น เมื่อร่างกายมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจิตใจก็ไม่หวั่นไหว เมื่อมรณะภัยเบียดเบียนจิตใจก็ไม่หวั่นไหวเนี่ย เมื่อละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายส่วนที่สองได้เนี่ย จิตใจก็ยิ่งสบายขึ้น มีแต่อารมณ์ส่วนละเอียดขึ้นความพอใจความไม่พอใจส่วนละเอียด อารมณ์ภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ก็วางลงไป บางทีก็หมดหน้าที่แห่งการพิจารณา เพราะจิตพิจารณาอยู่ภายในใจอยู่เสมอ อารมณ์ต่างๆภายนอกก็เห็นก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ถึงแม้ว่ากิเลสนั้นยังไม่หมดไปจากใจก็ตาม ก็มีสติ ที่จะพิจารณารู้เท่าทันอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเกิดขึ้นเนี่ย ก็ดำเนินในศีลในสมาธิปัญญาอยู่นี่แหละ พิจารณาอยู่ที่เดิม คือยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาร่างกายส่วนละเอียดจะพิจารณาเป็นธาตุกรรมฐาน เข้าไปสู่ความว่างก็ตามยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ สติปัญญาเข้าไปพิจารณาเข้าไปสู่ความว่าง เห็นว่าร่างกายนี้ไม่มีอะไรเป็นแต่เพียงความว่าง เกิดขึ้นมาแล้วย่อมแตกสลายไปในที่สุดพิจารณาจนจิตเห็นชัดขึ้นมา เห็นขึ้นภายในใจเห็นชัดขึ้นมา เห็นชัดทั้งกายอดีตกาย ในอนาคตและกายในปัจจุบัน มีความรู้เกิดขึ้นมาว่าร่างกายนี้ เป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นเป็นแต่เพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น แม้ร่างกายในปัจจุบันก็ตาม มีสติมีปัญญาเห็นว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยสิ่งที่เป็นปฏิกูล เมื่อจิตเห็นชัดขึ้นมาประจักษ์ขึ้นไปในจิตใจจึงจะสามารถที่จะปล่อยวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนส่วนละเอียดได้ ความโลภก็ดับลงไป ความโกรธก็ดับลงไปความหลงในกายตนก็ดับลงไป สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตก็ตามหรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ตาม ล้วนมีความเกิดขึ้นมีความตั้งอยู่มีความแตกสลายไปในที่สุด จิตซึ่งเข้าไปเห็นสภาวะธรรมเช่นนั้นจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในร่างกายบุคคลอื่น ในวัตถุธาตุทั้งหลายโดยสิ้นเชิง ว่าจิตจะไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้ายไม่มีความพอใจหรือความไม่พอใจ ในวัตถุธาตุทั้งหลาย ความโลภก็ดับลงไปความโกรธก็ดับลงไปความหลงในกายตนนี้ก็ดับลงไป เพราะจิตนั้นถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในกายตน เมื่อจิตมีความรู้ชัดว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ จิตจึงเดินเข้าไปในท่ามกลาง ไม่กระทบทางสองฝั่ง คือความพอใจและความไม่พอใจ เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น เมื่อทำจิตให้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในส่วนที่สาม คือร่างกายส่วนละเอียดได้แล้วเนี่ย ก็จะมองเห็นว่า สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยิน สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้มีแต่ความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดาเป็นเพียงสิ่งที่สมมุติกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น จิตก็จะมีความสงบเยือกเย็นเพราะความโลภดับไป ความโกรธดับไปความหลงในกายตนดับไป นี่ในเบื้องต้นเนี่ย ที่ละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายได้เนี่ยจิตก็จะมีความสงบหรือมีความสุขเยือกเย็นมาก เพราะความโลภไม่เกิดขึ้นความโกรธไม่เกิดขึ้นความหลงในกายตนไม่เกิดขึ้น จิตก็มีความสงบเยือกเย็น ถึงแม้จะยังมีกิเลสส่วนละเอียดก็ตามก็ต้องอาศัยการพิจารณาจิตส่วนละเอียด ด้วยการพิจารณา ถึงเวทนาของจิตหรือสัญญาของจิตหรือสังขารของจิตหรือวิญญาณของจิต ซึ่งจิตยึดมั่นถือมั่น ในอาการต่างๆเหล่านั้น ซึ่งเป็นส่วนละเอียด พิจารณาเห็นเป็นไตรลักษณ์ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพื่อที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นส่วนละเอียดออกไป แต่ในเบื้องต้นนี้ ให้ทราบแต่เพียงว่าการประพฤติบัติธรรมนั้น เราจะต้องทรงจิตให้อยู่ในศีลเป็นพื้นฐานของจิต เมื่อทรงจิตให้อยู่ในศีลห้าหรือศีลแปดก็ดีหรือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ดี เราก็ต้องพยายามที่จะมีสติ มีปัญญาที่จะดูแลรักษาจิตใจเราอยู่เสมอ เมื่อมีโอกาสมีเวลาเราก็ฝึกหัดนั่งสมาธิภาวนาหรือเดินจงกรม ทำความเพียรอยู่เสมอเนี่ยเพื่อที่ก่อให้เกิดสมาธิเกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้นสติ ก็ตั้งมั่น เมื่อสติตั้งมั่นอารมณ์ของกิเลสเกิดขึ้นในใจ ก็มีปัญญาเห็นอาการต่างๆเหล่านั้น เมื่อมีปัญญาเห็นอาการต่างๆเหล่านั้นก็มีอุบายที่จะพิจารณา ละอารมณ์ซึ่งเป็นกิเลสออกไปจากจิตใจทีเล็กทีน้อย ความสงบความเยือกเย็นใจก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นพระก็ตามหรือฆราวาสก็ตาม เราก็สามารถที่จะ ประพฤติบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ได้ ดังเช่นพระอัญญาโกณฑัญญะซึ่งท่านเห็นธรรมในเบื้องต้นเป็นสิ่งที่ไม่ยากอะไร ฆราวาสนั้นก็รักษาศีลห้าให้เป็นพื้นฐานให้เป็นปกติ มีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นล้วนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา พยายามพิจารณาอยู่เสมอให้เห็นความไม่เที่ยง เพราะใจของคนเรานั้น โดยปกติแล้วย่อมยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของเราเนี่ยว่าเป็นตัวตนของเรา เราก็ต้องพิจารณาทุกวัน อยู่เสมอว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สติปัญญานี้จะต้องพิจารณาสอนจิตทุกวัน ให้ค่อยๆเห็นความจริงขึ้นไปทีเล็กทีน้อย จิตจะได้ค่อยๆปล่อยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในกายตน และมีสติมีปัญญาพิจารณา อารมณ์ภายในจิตใจของเรา อารมณ์อันใดเป็นสิ่งที่ไม่ดี อารมณ์อันใดเป็นความทุกข์ใจไม่เก็บไม่กักขังไว้ตั้งใจว่าจะสละ อารมณ์ต่างๆสละกิเลสออกไปจากใจของเราให้ได้ ในเบื้องต้นนั้นเมื่อเรามาประพฤติบัติธรรม หรือการพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้ดียิ่งๆขึ้นไป เราต้องพยายามที่จะมีสติมีปัญญาดูแลรักษาจิตใจเราอยู่เสมอ มีความตั้งใจว่า ถ้ากิเลสยังมีอยู่ภายในจิตใจของเรา เราจะพยายามละ พยายาม ปล่อยหรือละกิเลสออกไปจากจิตใจของเราให้ได้ไม่เก็บไม่กักขังอารมณ์ที่ไม่ดีไว้ ถ้าเราทุกคนมีความตั้งใจจริงเช่นนั้นมีจุดมุ่งหมายว่า เราจะทำลายกิเลสภายในจิตใจของเราเนี่ย เมื่อกิเลสเกิดขึ้น ถ้าเราเผลอสติเราก็ตั้งสติขึ้นมาใหม่ ตั้งใจที่จะเอาชนะกิเลสภายในใจของเราให้ได้ ถ้าเราตั้งสติ ตั้งใจขึ้นมาอยู่เสมอๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะค่อยๆชำระกิเลสภายในจิตใจของเรานั้นให้เบาบางไปทีละเล็กทีน้อยได้ เพราะฉะนั้นเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรหรือบาสกอุบาสิกานั้น สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมได้ เพราะธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้น ท่านก็สอนให้ มนุษย์หรือว่าคนเราทุกคนเนี่ยประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ใช่สอนให้คนอื่นหรือว่าสิ่งอื่น คือว่าสอนให้มนุษย์เราเนี่ยประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะท่านเห็นว่าภพภูมิของมนุษย์เนี่ยเป็นภพภูมิที่เลิศที่ประเสริฐ สามารถที่จะพัฒนาจิตใจให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์ได้ เพราะฉะนั้นคนเราทุกคนเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะ สร้างบารมีสร้างคุณงามความดีเพื่อที่จะทำให้จิตให้บริสุทธิ์ได้ อย่างเช่นพวกเราทุกคนซึ่งมา ทำบุญมารักษาศีล หรือมาประพฤติบัติธรรม มารวมกันเนี่ย ทำวัดสวดมนต์หรือนั่งสมาธิภาวนาเนี่ยก็เป็นการที่จะ สร้างบารมีศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีให้เกิดขึ้น แต่พระภิกษุสามเณรนั้นมีโอกาสมากกว่าคือว่าท่านสามารถที่จะทำได้ในทุกๆวัน ส่วนฆราวาสนั้นถึงแม้ว่าจะมีโอกาสน้อยแต่เราก็ทำมาวัดเราก็ฝึกหัด รักษาศีลฝึกหัดทำสมาธิเจริญภาวนา ถึงแม้อยู่ที่บ้านเราก็ฝึกหัดที่จะรักษาศีลห้าให้เป็นปกติ มีโอกาสมีเวลาก็ฝึกใจให้ของเรานั้นให้สงบ ด้วยการทำสมาธิภาวนา มีสติที่จะดูแลรักษาจิตใจเราอยู่เสมอ ถ้าเราทุกคนมีความมุ่ง มุ่งมั่นมีความตั้งใจในการประพฤติบัติธรรม ตั้งใจที่จะเอาชนะกิเลสภายในจิตใจของเรานั้น เราก็สามารถที่จะ พัฒนาจิตใจของเรานั้นให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป คุณงามความดีอันใดซึ่งเราสามารถที่จะกระทำได้ ก็พึงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ให้ขวนขวายกระทำคุณงามความดี ให้ขวนขวายในการรักษาศีล ขวนขวายในการทำสมาธิเจริญภาวนา เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นหนทางดำเนินไปเพื่อความดับความทุกข์หรือเพื่อความสุขที่แท้จริง พระพุทธองค์ ท่านทรงมีปัญญาเลิศกว่าคนทั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ แต่ละพระองค์ท่านสร้างบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน กว่าที่ทำให้จิตใจของพระองค์นั้นมีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น เมื่อท่านทำจิตใจของพระพุทธองค์นั้นให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้นมาแล้ว ท่านก็มีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย นำธรรมะคำสั่งสอน มาสอนให้พุทธบริษัททั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อที่จะให้รู้ธรรมหรือให้มีจิตใจเห็นธรรมหรือมีจิตใจเป็นธรรมขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราทุกคนนั้นไม่ควรที่จะประมาทในชีวิต เมื่อเราเกิดขึ้นมา พบคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ควรที่จะ พยายามขวนขวายประพฤติปฏิบัติกันให้มาก ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำในชาติหน้าหรือชาติต่อๆไป ชาตินี้เราปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ เราควรที่จะทำในปัจจุบันนี่แหละ ถึงแม้ว่ากิเลสยังไม่สิ้นไปจากใจก็ตาม จะมีการเวียนว่ายตายเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติก็ตาม เราก็มีความตั้งใจว่าเราจะประพฤติปฏิบัติธรรมจนถึงพระนิพพานเป็นที่สุด หรือเพื่อความสิ้นทุกข์เป็นที่สุด เพื่อความพ้นทุกข์หรือเพื่อความดับความทุกข์ภายในใจเราให้ได้ เริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้เลยแหละ ตั้งแต่ขณะนี้ สิ่งใดซึ่งเรายังไม่ ขวนขวายกระทำหรือยังบกพร่องอยู่ เราก็พิจารณาเห็นโทษ ให้เห็นประโยชน์ของการกระทำคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง ให้เห็นประโยชน์ของการรักษาศีลให้เป็นปกติ เมื่อมีโอกาสมีเวลามีกำลังใจที่จะรักษาศีลแปดเราก็มาวัด หรือว่าอยู่ที่บ้านเราก็สามารถที่จะรักษาได้ หรือมาวัดอย่างเช่นที่พวกเราทุกคน ได้มีโอกาสบางการบางเวลาก็เสียสละเวลามาฝึกหัดอบรมจิตใจของเราอยู่ในสถานที่สงบสงัด เพื่อที่จะรักษาศีลเพื่อที่จะทำสมาธิ อันเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดสติปัญญา ในการที่จะแก้ไขกิเลสหรือแก้ไขอารมณ์ภายในจิตใจของเรา เพื่อที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของเราเนี่ย การกระทำเช่นนี้เป็นหนทางดำเนินไปเพื่อความดับความทุกข์หรือเพื่อความสิ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นบารมีทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งสร้างสม อบรมไว้ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้จิตใจของเรานั้นมีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์ขึ้นทีเล็กทีน้อย เพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกคนพึงพยายามตั้งใจประพฤติบัติอย่าท้อถอยทั้งพระภิกษุ หรือบาสกบาสิกาก็ตาม พึงพยายามประพฤติบัติธรรม ไปจนตลอดชีวิตนั่นแหละ ถึงแม้ว่า พระเรานี่จะมีโอกาสมีเวลาว่างมากเพราะหน้าที่การงานของพระนั้นคือการเดินจงกรมนั่งสมาธิ กระทำความเพียรเพื่อทำกิเลสให้สิ้นไปจากใจ หรือญาติโยมก็ตาม ถึงแม้ว่าอยู่ในเพศฆราวาสก็ตาม ก็ทำหน้าที่การงานต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานั้นให้ดีที่สุด ในการประพฤติปฏิบัติธรรมก็มีสติมีปัญญาที่จะดูแลรักษาจิตใจของเรานั้นให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งใดเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราก็พยายามที่จะเอาชนะกิเลสไปในใจของเรา พยายามละกิเลสออกไป ไม่เก็บไม่กักขัง อารมณ์ซึ่งไม่ดีไว้ ไม่ต้องไปเสียดาย อารมณ์ซึ่งเป็นกิเลส พยายามที่จะตั้งสติเอาชนะ คราวนี้แพ้ก็ตั้งสติใหม่ว่าพรุ่งนี้ต้องชนะ พรุ่งนี้แพ้มะรืนนี้ต้องชนะ ตั้งใจที่จะทำลายกิเลสให้สิ้นไปจากใจของเราทุกๆคน เราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
หันธะมยังโอวาทคาถาสังคุตตานัง ภนามาเส
สาธุ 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 อนุโมทามิ